บริษัทไตรภพนะครับณตอนต้นงวดปี 55 เนี่ยเขามีจำนวนหุ้นสามัญอยู่เท่ากับ 50,000 หุ้นนะครับมีหุ้นบุริมสิทธิ์ ชนิดไม่สะสมคำว่าไม่สะสมก็คือ ปีใดจ่าย เงินปันผลผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ก็จะได้ส่วนปีใดไม่จ่ายก็ไม่ได้และไม่มีการสะสมไปจ่ายในอนาคตด้วยนะครับเขามีหุ้นบุริมสิทธิ์ 4,000 หุ้นนะครับ ราคาตามมูลค่าของหุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์ก็คือหุ้นละ10 บาทนะครับ คำสั่งก็คือให้คำนวณกำไรต่อหุ้นประจำปี 55 เราก็มาเขียนเดือนกันก่อนเลยนะครับต้นปีก็คือ 1 มกราคมณวันที่ 1 มกราคมมีจำนวนหุ้นสามัญเท่ากับ 50,000 หุ้น เขามีจำนวน 50,000 หุ้นจนถึงในวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ดังนั้น 1 มกราคมจนถึง 1 มีนา มีเท่ากับ 50,000 หุ้น ต่อไปพอถึง วันที่ 1 มีนาคม พอถึงในวันที่ 1 มีนาคมบริษัทไตรภพได้มีการออกหุ้นสามัญขายออกนะครับจำนวน 60,000 หุ้น ของเดิมมี 50,000 นำออกขายอีก 60,000 ดังนั้นณวันที่ 1 มีนาจะมีทั้งสิ้น 110,000 หุ้น ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 110,000 หุ้นนะครับ ตั้งแต่ 1 มีนาคมเป็นต้นไปจนถึงในวันที่ 1 กันยายนนะครับ พอถึง 1 กันยายนเนี่ย บริษัทไตรภพได้มีการแตกหุ้นนะครับ 1 กันยายนได้มีการแตกหุ้น ดังนั้นจำนวนหุ้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ ได้มีการแตกหุ้น แตกหุ้น 1 หุ้นเป็นหุ้นใหม่ 5 หุ้น ของเดิมมี 110,000 เขาบอกว่า 1 หุ้นเป็น 5 หุ้นใหม่ ดังนั้นของเดิมมี 110,000 ก็ต้องคูณด้วย 5 ก็จะได้ทั้งสิ้นก็คือ 550,000 หุ้นครับ แตกหุ้นเอาตัวเลขนี้มาใส่ได้เลยนะครับณวันที่ 1 กันยายน ได้เท่ากับ 550,000 หุ้น คำว่าแตกแปลว่ารวมของเก่าไปแล้วนะครับ มีณวันที่ 1 กันยายนจนถึงณวันที่ 1 ตุลาคม พอมาถึง 1 ตุลาคมก็มีการ ออกหุ้นปันผลนะครับ 1 ตุลาคมได้มีการออกหุ้นปันผล การออกหุ้นปันผล เขาบอกว่าออกหุ้นปันผล 1 หุ้นต่อหุ้นสามัญเดิม 2 หุ้น ของเดิมมี 550,000 หุ้น เขาบอกว่า 2 หุ้นเดิมเป็น 1 หุ้นใหม่ดังนั้น ก็ต้องเอา 500,000 หุ้นหาร 2 จะได้ทราบว่าหุ้นใหม่ที่จะต้องมีการเพิ่มขึ้นนั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เอา 550,000 หาร 2 จะได้เท่ากับ 275,000 นี่ก็คือจำนวนหุ้นใหม่นะครับบวกด้วยของเดิมนะครับเพราะว่าเป็นการออกหุ้นนะครับก็ต้องบวกด้วยของเดิมอีก 550,000 หุ้น เอาใหม่รวมกับของเดิมรวมกันก็จะได้เท่ากับ 825,000 ตัวนี้ครับดังนั้นจำนวนหุ้นก็จะมี 825,000 ตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไป จนถึงในวันที่ 1 ธันวาคมครับ พอมาถึงในวันที่ 1 ธันวาคมก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ 1 ธันวาคมได้มีการออกขายหุ้นอีก 10,000 หุ้นนะครับ มีการออกขายหุ้นก็แปลว่าจำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับณวันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไป หุ้นเพิ่มขึ้นอีก 10,000 หุ้นของเดิมมี 820,000 หุ้น ของเดิม 1 ธันวาคมได้มีการเพิ่มอีก 10,000 หุ้น ดังนั้นก็จะกลายเป็น 835,000 หุ้นณวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ ถึง 31 ธันวาคมเนี่ยมีเท่ากับ 835,000 หุ้น ต่อไปนะครับเราก็ มาดูสัดส่วนของ เดือนกันนะครับ ช่วงเดือน มกราถึงมีนา มกรากุมภา2 เดือนนะครับคูณด้วย2หาร12มีนาถึงกันยามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาไม่นับนะครับ1 2 3 4 5 6คูณด้วย6หารด้วย12กันยาถึงตุลา แค่เพียงเดือนเดียวนะครับดังนั้นคูณด้วย1หาร12ตุลาถึงธันวาตุลาพฤศจิกา2เดือนคูณ2หาร12ธันวา1เดือนก็คูณด้วย1หารด้วย12 2 8 9 10 11 12พอดีนะครับ ต่อไปเราก็ มาทำการปรับจำนวนหุ้นกรณีที่ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ การเปลี่ยนแปลง ตอนแรกก็คือในวันที่1กันยายน 1 กันยายนแตกหุ้น การแตกหุ้นก็คือเอาใหม่หารเดิม แตกหุ้น1หุ้น เป็นหุ้นใหม่5หุ้น ใหม่คือ5 ดังนั้นเดิมคือ 1 5 หาร 1 ก็คือ 5 ดังนั้นปัจจัยที่จะต้องเอาไปคูณก็คือ 5 นะครับ ปรับณวันที่ 1 กันยายนก็คือตรงนี้ ปรับ 5 ปรับขึ้นไปนะครับ ต่อไป ในวันที่ 1 ตุลาคมมีการออกหุ้นปันผล ในการออกหุ้นนั้น สูตรก็คือ ใหม่ หารเดิม บวก 1 คราวนี้เราก็มาดูนะครับในวันที่ 1 ตุลาคม ออกหุ้นปันผล 1 หุ้นต่อหุ้นเดิม 2 หุ้น เดิมคือ 2 ใหม่คือ 1 1 หาร 2 ได้ 0.5 บวก 1 ก็ได้เท่ากับ 1.5 ได้ 1.5 นะครับ เอาตัวเลขนี้ไปนะครับณวันที่ 1 ตุลาคม 1.5 1.5 และ 1.5 เสร็จแล้วนะครับเราก็คูณกันเลยนะครับ 50,000 คูณ 5 คูณ 1.5 คูณ 2 หาร 12 ได้เท่ากับ 62,500 110,000 คูณ 5 คูณ 1.5 คูณ 6 หาร 12 ได้เท่ากับ 412,500 550,000 คูณ 1.5 คูณ 1 หาร 12 ได้เท่ากับ 68,750 825,000 คูณ 2 หาร 12 ได้เท่ากับ 137,500 และ 835,000 คูณ 1 หาร 12 ได้เท่ากับ 69,583.33 นะครับ เสร็จแล้วก็เอามันมารวมกัน จะได้ทั้งสิ้น 750,833.33 ครับ นี่คือจำนวนหุ้นสามัญถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักประจำปี 55 นะครับ เราได้แล้ว คราวนี้เราก็มาคำนวณ กำไรต่อหุ้นกันนะครับ ในโจทย์เนี่ยให้คำนวณกำไรต่อหุ้นประจำปี 55 นะครับ และเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าในปี 54 เนี่ยมีกำไรสุทธิ 54 นะครับ 300,000 และปี 55 มีกำไรสุทธิ 500,000 ดังนั้นเขาให้คำนวณปี 55 เราก็ต้องตั้งที่กำไรสุทธิของปี 55 ก็คือ 500,000 ครับ 500,000 ก็ต้องหารด้วย จำนวนหุ้นสามัญถัวเฉลี่ยนะครับก็คือ 750,833.33 ต่อไปนะครับเขาบอกว่า ไม่มีการจ่ายเงินปันผลในปี 54 แต่ ได้มีการประกาศจ่ายในปี 55 ดังนั้นในปี 55 เนี่ยมีการประกาศจ่าย เมื่อมีการประกาศจ่ายก็ต้อง เอาเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์มาหักออกจากกำไรสุทธิประจำปีนะครับ ในโจทย์ข้อนี้ของบริษัทไตรภพนั้นเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดไม่สะสม มันเป็นชนิดไม่สะสมแต่บังเอิญว่าในปีนี้เนี่ยเขาทำการประกาศนะครับเมื่อประกาศก็แปลว่าจะต้องรับรู้ จะต้องเอาเงินปันผลมาเป็นตัวหักจากกำไรสุทธิประจำปีนะครับ เอามาหักกับเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์คราวนี้เรามาดูกันว่าเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์นั้นเป็นตัวเงินกี่บาทนะครับต่อปี การคำนวณก็คือ จำนวนหุ้นบุริมสิทธิ์มีทั้งสิ้น 4,000 หุ้น ราคาตามมูลค่าคือหุ้นละ10 บาท และ เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ 5% ดังนั้นก็เอาราคาตามมูลค่าคูณด้วย 5% ครับ 4,000 คูณ 10 ได้เท่าไหร่คูณด้วย 5% นะครับก็จะกลายเป็น เงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์ประจำปีนะครับก็คือ 2,000 ครับ ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น 2,000 บาท แล้วเราก็ จะสามารถคำนวณ กำไรต่อหุ้นประจำปี 55 ได้นะครับเอา 500,000 ลบ 2,000 หารด้วย 750,833.33 ก็จะกลายเป็นตัวเลขของกำไรต่อหุ้นก็คือ 0.66 บาทต่อหุ้นครับ เนี่ยนะครับคำตอบ